กินเงาะ แกล้งคน แกล้งสแตม สแตมได้กินเงาะด้วย เงาะ เงาะเก็บมาจากสวน เก็บมาจากไร่ รสชาติดี ตึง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 ตัวตึงตึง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  เอากินนะ เอางั้นกินเงาะอ่ะเดี๋ยวกินเงาะก่อน อืมมาขอ อ่ะ กินเงาะ อร่อยไหม เนี่ยเงาะเนี่ย จะ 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 กินเงาะ อืมอร่อยจังเลย ดูมาดูวิธีการกินเงาะเขา ผมไม่อยากปอกให้เขา ดูเขาจะกินยังไง เขารู้จักปอกของเขาเอง เรามาดูกัน ว่าเขาจะ กินเป็นไหมสำเร็จไหม ขายเม็ดเป็นไหม อืม อร่อยจังเลยเงาะ สดๆจากต้น หวานมากเลย มากิน กินก่อน กินก่อน ยังไม่สำเร็จเลยภารกิจเนี่ย เอานะ เนี่ยเอาเนี่ยอ่ะ ทำให้มันสำเร็จดิ คอยดูมึงเนี่ยว่ามึงจะมันสำเร็จไหมอ่ะจะหนีไปไหนกินไปละสองลูกนี่อ่ะ นี่อ่ะ กวนมัน อืมวุ่นวายของอร่อยมัน จะกินยังไง ไม่ปอกให้เลยมันไว อ่ะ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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่ะ บอกแล้ว ดูดูมันจะขายเม็ดเป็นไหม หวานอร่อยมากเลย ฉ่ำ ฉ่ำลิ้น ดูดูดู ขายเม็ดเป็นไหม น้ำลายแตกเลย เงาะอร่อย เงาะสดๆขายเม็ดเป็นไหม หวานฉ่ำลิ้น ขายเม็ดเป็นด้วย กินให้หมดนะ ของดี เรียบร้อย กล้วยสี่ลูก แมงคามสามตัว แมงกวาง เงาะอีกสามลูก โอ้ คราวนี้ก็เล่นได้ยัง อารมณ์ดีละ อารมณ์ดีละ อารมณ์ดีเขาอะ ตึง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 ตัวตึงตึง ตัวตึงตึงตัวตึงตึงอย่ามาเล่นนิ้วกูแล้วกันเอา ดู พอผมปล่อยแล้วมันเป็นไง นี่ มันอยากมา หยอกด้วย นั่นนั่นนะนั่นนะนั่นนะ เดี๋ยวต้องให้มันกระโดดรถเต้นกัน มีวิธี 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 โดด ตุ่ม กระโดด ให้มันตื่นให้มันโยกย้ายโยกย้าย ไอ้นี่มัน จะไปทางไหนดี พอดีไป อะโดด โดดตึงตึงอะโดด โดดโยกโยกโยกโดดตึงดึงดึงโดดเอา เข้าเครื่องโยกย้ายท้องตึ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 งฟรีฟรีฟรี ไม่เนี่ย โอ้โห นี่เนี่ย สนุกใหญ่ สะบัดสะบัด นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่กัดเหยื่อนี่แน่ สนุกร่าเริง วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง นี่แน่นี่แน่นี่แน่เป็นไงล่ะเอาอะคน นี่แน่ มองมองมอง ตึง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 นี่แน่นี่แน่ สนุกสนุก สนุก สนุกเขา ตึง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 สนุก ตึง สนุกสนาน จะไปไหนจะมาโต๊ะ กวนโต๊ะกาแฟนะมึง เป็นไง นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย ดูมันเคี้ยวจังเลย นี่เนี่ยนี่เนี่ยมันเคี้ยวมันเคี้ยวนี่เนี่ยนี่เนี่ย ต้องฝึกกัดการกัดเหยื่อ ต้องฝึก อย่ากระโดดมาโต๊ะกาแฟพอเดี๋ยวกาแฟหก อืม อืม ได้ใจมากเลย นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยอีเห็นข้างลาย เห็นข้างลายไปยี่สิบเดือนเพศเมีย ยี่สิบยี่สิบเอ็ดเดือนอ่ะ เฮ้ยอย่าขึ้นมา เดี๋ยวโต๊ะกาแฟร่วง ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเดือนไว้เนี่ย น้ำหนักหกกิโลครึ่ง พันหาง หางม้วนปลายขาว หางเขาจะม้วนขด เก็บเป็นวงเลยแหละ หายากครับพันเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นแต่หางตรง พันหางม้วนเก็บยากมันตื่นมาผมมานอนเฝ้าประตูสองตัวนอก ขึ้นมาเฝ้า หน้าประตูนี้ แต่มันก็ชินกินแล้วล่ะ ติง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 โต๊ะติงติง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 ไอ้นี่มันชอบมันชอบให้ผม เล่นมันอย่างเงี้ย ตึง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  ตึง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  ไปหาอะไร จึ๊บ ปุ๊บโอ้โห นี่ผมปล่อยมานานแล้วนะนี่ ผมปล่อยมาชั่วโมงนึงละ พอดีเพิ่งมาถ่ายให้เพื่อนได้ดู เก็บภาพมันมันทำท่าตลกไว้เยอะ โดดโลดเต้นตีลังกา มันเหนื่อยละ ตึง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 เริ่มเหนื่อยละตึงตึง จะไปไหน เงี้ยวข้างหลังมันมีกระทะ น้ำปลาลงปลาร้าหกหมดมึง ซอสน้ำมันพืช วุ่นวายกับเครื่องมือกูต้องเพิ่ง สั่งมาเนี่ย ตัวตัดไอ้ท่อ พี วี ซี ตัดไม้ได้ด้วย จึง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  ชักไม่อยากเล่นละเหนื่อยละ เล่นมานานละอ่าผมจะให้เพื่อนๆได้ดูแค่นี้ก่อนครับวันนี้ ซาแตม